ปรากฏการณ์ที่ผมพูดถึงนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องมาจากความคิด เมื่อก่อนเราพยายามคิดบวกอะนะแต่ความคิดบวกไม่พอ มันต้องเกิดสภาวะจิตรู้เป็นบวกด้วย และตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่ผมจึงคิดว่าสิ่งที่เรากำลังพูดถึงการออกจากความคิดมาสู่การตื่นรู้เนี่ยครับหรือการรู้สึกตัวเนี่ยครับก็คือความหมายตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ ทำสิ่งเหล่านี้ในหนทางที่ออกมาจากการคิดปรุงแต่ง นะครับคิดปรุงแต่งไม่ทั้งคิดดีนะบางทีก็ยังเป็นปัญหาเลย นึกถึงภาพนะครับมีคนติดดีเยอะเลยเพราะความดีที่ถูกสร้างขึ้นมานี่ก็เป็นบ้าน ที่มารสร้างกันเหมือนกันนะ มันมีความอยากดีนะครับแล้วก็สร้างบ้านไว้เราจะเป็นเพราะเวลาใครไม่มาอยู่ในบ้านหลังดีเนี่ยเราก็จะรู้สึกเวลโวยวายเลยรู้สึกแย่มากเลยอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องทำความเข้าใจให้ได้นะครับว่าสิ่งที่กำลังพูดถึงไอ้สภาวะรู้สึกตัวหรือรู้ตัวเนี่ยครับก็สภาวะที่เห็นอารมณ์ที่มันเกิดปรากฏ และจิตเสพเสวยและรู้นะครับและพอรู้ปุ๊บเนี่ยครับที่สำคัญอันหนึ่งที่อยากจะพูดไปตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้มีความแตกต่างกันมาก กับการที่ตอนที่เรามีความคิดนำทาง ไอ้ความคิดนำทางนี้มันคิดอะไรมากแล้วบางทีมันยังไปคิดไว้ล่วงหน้าด้วยนะ ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แล้วพอมันคิดล่วงหน้าแล้วมันไปตัดสินด้วยนะ ว่าไอ้ความโลภไม่ดีความโกรธไม่ดีแล้วพอมันเกิดวันหนึ่งเกิดความโลภโผล่ขึ้นมาในใจรู้สึกโอ้โหมันลงโทษลงทัณฑ์ตัวเองใหญ่โตเลยนะ ด้วยความรู้สึกเหมือนประหนึ่งว่ามันเป็นสิ่งที่แย่มากๆอย่างเงี้ยนะครับบอกมากี่หนแล้วสอนมากี่หนแล้วครั้งแรกมันก็ที่ภรรยาบอกผมว่าบอกมากี่ครั้งแล้วทำไมไม่จำเนี่ย นี่ก็บอกกับตัวเองว่าบอกมากี่ครั้งแล้วว่าทำไมไม่จำว่าความโกรธไม่ดี ปัญหาของมันคือตรงนี้อันเป็นรายละเอียดที่ถ้าใครปฏิบัติมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วบางทีก็มีสิ่งนี้เป็นตะกอนหลงเหลืออยู่ ก็คือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความคิดเนี่ยนะครับนอกจากมันจะทำให้เรา มีคลื่นของความคิดเข้ามารบกวนแล้วเนี่ยบางทีมันไปทำให้เกิดการตัดสินไว้ล่วงหน้า พอตัดสินไว้ล่วงหน้าแล้วพอมันมีอะไรขึ้นเราก็คำตัดสินนั้นมาใช้ จริงๆแล้วสิ่งที่มันเป็นความหมายของการรู้สึกตัวก็คือยังมีสิ่งที่เรียกว่าความโลภความโกรธเกิดขึ้นได้แต่ทันทีที่มันเกิด เรารู้สึกตัว และทันทีที่รู้สึกตัวเนี่ยครับมันจะมีความหมายที่สำคัญ เพราะทันทีที่เราเกิดสติเนี่ยนะครับตรงนี้ผมพูดในเชิงทฤษฎีหรือปริยัตินิดเดียวเพราะว่ามันต้องใช้ศัพท์เทคนิคนะครับทันทีที่เราเกิดสติที่มันเป็นการรู้สึกตัวจริงๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นธรรมชาติวิสัยเพราะสติตัวนี้จะเป็นองค์ของสัมโพชฌงค์แล้วนะครับหนึ่งในโพชฌงค์7ที่พวกเราท่องกันไว้ได้แล้วนะครับ และทันทีที่เรามีสติตัวนี้มันจะเกิดธรรมวิจัยธรรมวิจัยคือสภาวะที่ว่ารู้ตัวเนี่ยคือรู้ด้วยนะครับว่าสิ่งที่จิตเสพเสวยเนี่ย มันเป็นกุศลหรืออกุศล ไม่ได้รู้ด้วยความไปคิดว่ามันอกุศลด้วยคำนะครับแต่มันรู้ด้วยเหมือนกับเรารู้หิวรู้หิวเนี่ยครับ มันรู้ว่าอะไรเป็นโทษอะไรไม่มีโทษ เพราะทันทีที่เราบอกว่าเกิดธรรมวิจัยก็คือรู้ว่าอารมณ์ที่จิตเสพเนี่ย อารมณ์ส่วนไหนที่มันเป็นโทษถ้าพอมันเป็นโทษมันก็จะมีความหมายถึงการละไปโดยอัตโนมัติ อะไรที่มันเป็นคุณมันก็จะเกิดเพิ่มพูนนะเพราะใช้คำว่าปหานะและก็ภเวตัพพะเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นความหมายเนี่ยพอมันเกิดสภาวะเนี่ยมันก็จะเกิดวงจรของการทำงานของจิตรู้ ที่มันจะเกิดธรรมวิจัยเกิดวิริยะเกิดปีติเกิดปัสสัทธิคำเหล่านี้เป็นเทคนิคทั้งหมดนะแต่ที่ผมเล่ามาก็จริงๆก็เล่ามาจากความหมายของคำเหล่านี้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นการสร้างจังหวะที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับถ้าพอเราทำไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราไม่ได้รู้เพียงแค่จังหวะของกายแล้วนะครับ แต่เรารู้สภาวะอื่นที่มันจิตเสพเสวยเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเป็นความหมายก็คือ มโนทวาร ที่มันจะรับรู้ธรรมารมณ์ และส่วนนี้ครับเป็นส่วนที่ละเอียดอ่อนนะครับส่วนที่ละเอียดอ่อน ซึ่งประเด็นเหล่านี้คงพูดไปแล้วจะไปปรุงแต่งกันมากมายไปก็พูดเพียงแค่จะให้บอกว่าการกลับมาสู่การรู้สึกตัวก็คือความหมายของการที่เราจะรู้แจ้งสภาวะธรรมารมณ์ที่ปรากฏขึ้นในใจเราแล้วเราก็จะรู้เท่าทันว่าอะไรเป็นสิ่งที่มันเป็นโทษอะไรสิ่งที่มันไม่มีโทษ และความหมายนี้นะครับมันจะเป็นไปโดยกลไกอัตโนมัติ จะเป็นไปโดยกลไกอัตโนมัติ และสิ่งเหล่านี้ครับคือเส้นทางของการภาวนาที่ผมใช้เวลาพูดตามประเด็นหัวข้อ ออกมาจากความคิดสู่การตื่นรู้ ทีนี้เวลาที่เหลือนี่อยากจะแถมอะไร